แต่งงานกันนะคะ ตัวรู้ไหม ว่าเมื่อกี้เราอธิษฐานว่าอะไร เราอธิษฐานว่าเราขอให้สิ่งที่ตัวเลือก สิ่งที่ตัวอธิษฐาน เป็นเรื่องจริง ฉันหมายความว่า แต่งค่ะ เราจะแต่งงานกับตัว
วันนี้ไม่ใช่ฝัน คนคนนั้น ที่ฉันเฝ้ารอมานานอยู่ที่ตรงนี้
ยินดีด้วยนะคะ
คือคนนี้ คนที่ไม่ไกลไม่ไกล อยากที่จะรู้ ว่าเธอเข้ามาเปลี่ยนฉันคนนี้ใช่ไหม ช่วยกระซิบให้มั่นใจ กับฉันที ทุกอย่างในใจฉันฟ้อง บอกเลยทุกครั้งเวลาเธอมอง ไม่กล้าจ้องตาเธอ
เราจะแต่งงานกับตัว
วันนี้ไม่ใช่ฝัน คนคนนั้น ที่ฉันเฝ้ารอมานานอยู่ที่ตรงนี้
ยินดีด้วยนะคะ
คือคนนี้ คนที่ไม่ไกลไม่ไกล อยากที่จะรู้ ว่าเธอเข้ามาเปลี่ยนฉันคนนี้ใช่ไหม ช่วยกระซิบให้มั่นใจ กับฉันที
ก็ม่อนอยากมาส่งที่รักไงคะ ที่รัก ที่รักลืมอะไรเปล่าคะ
ที่รัก อยู่ข้างบนเหรอ ม่อน ม่อน
ไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินอาหารทะเลเลยกินแต่ ยังยังไม่ได้พูดเลย กินแต่สเต็ก อ่า เจอกันเลยคืนนี้ใช่ จำได้ว่าว่าอาหารของวันนั้นอร่อยมาก ที่ทะเลคืนนี้จำได้
เห็นแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ น้องเวก อ่านออกไหม เป็นมัมมี่มัมมี่น้องเวกมัมมี่น้องเวกใช่ อ่านอ่านสิอ่าน
ตอนนี้ห้องน้ำอยู่ที่ เอ สี่สิบเอ็ด ถึง เอ ห้าสิบ นะครับ
อ่านให้ฟังหน่อย
เบกกี้ อะไรปีกี้ ทำแบบนี้เบกกี้แล้ว
สวย
ไอ้ท่าสุดท้ายนะคะ เบกกี้ อะไรปีกี้